นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าไหว้พระตามกำลังที่เรามี เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าดอกมะลิแพงกว่าดอกพุดเลือกไปเลือกมาก็เลยหยิบดอกพุดมาค่ะเพราะมองว่าดอกพุดมันสวยกว่าดอกมะลิแล้วก็ถูกกว่าด้วย100 บาทเอง วันนี้องค์กับ Oat ก็จะไปวัดมหาธาตุค่ะไปรับพรเนื่องในวันปีใหม่ไทย กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่ทำให้แบบกินไม่ค่อยได้อะปกติกาแฟประเภทเนี้ยกินแล้วมันจะแบบเปรี้ยวๆฝาดลิ้นมาก แต่ตัวนี้คือหอมมันมากกินได้ทั้งวันเลย แต่ว่ากินมากไม่ดีค่ะเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เนี่ยในขณะที่ Oat กินข้าว Ohm ก็คือมอง Oat นะเพราะว่าไม่หิวค่ะแวะปากคลองตลาดก่อนเข้าวัดค่ะ คิดว่าดอกไม้ปากคลองจะถูกก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะวัดมหาธาตุเป็นวัดที่พวกเราเข้ามา 5 ปีแล้วค่ะ Oat บวชที่วัดนี้ ส่วนพระรูปนี้ก็จะเป็นพระพี่เลี้ยง Oat นะคะ ที่เป็นพระพี่เลี้ยง Oat ตอนที่ Oat บวชครั้งแรกเลยตอนอายุ 21 เนื่องในวันปีใหม่ไทยค่ะ ท่านก็เลยพามากราบไหว้ขอพร จริงๆ ถ้าใครชอบถ่ายรูปอะแนะนำวัดนี้เลยค่ะ อยู่ใกล้สนามหลวงเลย ชื่อว่าวัดมหาธาตุชื่อเต็มไม่แน่ใจเหมือนกันอะวัดก็ประสบภัยจากแผ่นดินไหวเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนใหญ่คนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวก็จะไปถ่ายรูปกันวัดอรุณ วัดโพธิ์วัดพระแก้วอย่างเงี้ย ซึ่งวัดนี้ก็สวยมากๆค่ะ ลองมาถ่ายรูปกันดูนะ ต่อไปนี้ก็จะไม่เรียก Oat ว่าตำรวจแล้วนะ เดี๋ยวโดนดราม่าค่ะ Oat ทำกับข้าวให้กินกุ้งทอดกระเทียม1วันคร่าวๆของ Oat ก็จะประมาณนี้ค่ะ กลับมาถึงบ้านก็เจอพี่เปิ้ลทานน้ำจูน่าจะประมาณกระปุกที่ 199 แล้ว <laughs> ผิวนางก็ดีขึ้นนะ ดีกว่าตอนแรก